ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับพี่อู๊ดในเกม Survivalcraft นะฮะ ซีรีส์ที่ชื่อว่านายฮ้อยทมิฬ เริ่ม EP หนึ่งนะตอนนี้มีอยู่สองซีรีส์นะฮะ ซีรีส์ที่ในโหมดตายได้ครั้งเดียวกับโหมดนี้นะ ชื่อว่านายร้อย ไม่ใช่นายร้อยเว้ย นายฮ้อย นายฮ้อยทมิฬนะฮะ โอ้โห โอ้ โอ้ my god ตกอะไรเนี่ย กำลังออกตัวแบบเท่ๆเลย ตกหลุมเฉยดีนะ ไม่มีหนามนะ ไม่งั้นตายแล้วนะ โอ้โห อะไรของเราเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์ออกตัวอย่างดีเลยนะ ตอนนี้พี่อู๊ดนะ ไปเจอหลุมศพแล้วก็ไปเจอเข็มทิศในหลุมศพก็เลยสบายเลยนะ เดี๋ยวขอทำทางขึ้นก่อน โอ้โห กำลังออกตัวดีๆเลยนะท่านผู้ชมฮะ อ่า ซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่านายฮ้อยทมิฬ ติดตามชมกันด้วยนะฮะ จะขึ้นได้ไหม ได้อยู่เนาะ อ่ะ จะมา ช่องแคปไปป่ะ เดี๋ยวนะ ขึ้นได้ป่ะวะ โอ้ ไม่ได้อ่ะ มาขึ้นไม่ได้อ่ะ โอ้โห ตายแล้วสิ แม่ เดี๋ยวจะพาไปดู ฟาร์มของพี่อู๊ดนะฮะ เลี้ยงวัว เลี้ยงกระทิง อ่า ไปดูฟาร์มของพี่อู๊ดเลย เลี้ยงมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวขอทำทางขึ้นก่อน หุยดีนะที่เราไม่ตายไม่งั้น ขายหน้าเลยนะอ่ะมา โอเค ขึ้นได้ไหม โอเคได้แล้ว ไป นี่ เห็นฟาร์มของเราหรือยังนายฮ้อยทมิฬ ว้าว เลี้ยงโคนะฮะ เลี้ยงกระทิง เออ สวัสดี หิวหญ้าเหรอ หิวหญ้าเหรอ ไป ไปเอาหญ้าก่อน ไปเอาหญ้าก่อน เมื่อกี้ลืมเอาหญ้าให้มัน เอ้า ต้องหญ้าสีเขียวไว้ หญ้าสีเขียวอยู่แถวไหน EP หนึ่งฮะ พิทักษ์กระทิงขาว โอ้ มีกระทิงขาวด้วย เป็นสัตว์ที่หายากมากๆนะฮะ มันไม่มีในไข่ไม่มีในอะไรนะ มันต้องหาในธรรมชาติเท่านั้นนะ เดี๋ยวขอ หาหญ้าก่อน เอาไปให้วัวของพี่อู๊ด วัวกับกระทิงนะ ตัวเมียเรียกว่าวัว ตัวผู้เรียกว่ากระทิงแล้วกันนะ นี่ เก็บไปเลย มีไหมมีไหม ได้ไหมได้ไหม เก็บได้ไหม ฟึบ เก็บได้ไหมเนี่ย โอเคไป ได้พอสมควรอ้าวไปเลย ไป ไปบ้านของเราเดี๋ยวพาไปดู ฟาร์มของเรานะฟาร์มวัวฟาร์มกระทิงนะว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะแล้วก็จะมีกระทิงขาวเป็นสัตว์ที่หายากที่สุดในเกมนี้แล้วจะบอกให้ นี่ประตูทางเข้าเท่ไหมอือหือเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เฮ้ยใจเย็น เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน ฟืบเปิดประตู นี่เห็นไหมอย่าลืมปิดประตูด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์ออกนะฮะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว นี่โอ้โหเป็นไงบ้างเดี๋ยวก่อนนะ อ้าวกินกันเลยโอ้โห ดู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  อ่า มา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  มากินกัน โอเค อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกระทิงขาวนี่ไงครับกระทิงขาวของพี่อู๊ดโอ้โหเป็นสัตว์ที่หายากมากๆเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยโอ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะโอ้ยหนีก่อน หนีก่อน โอ้โห โอ้โหเจอ เจอกระทิงขวิดไว้ เอาเอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้ยไอพวกนี้มัน โหดกันเหลือเกิน หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน โอ้โห สุดยอดเลยแม่มันดุกันเหลือเกินไอ้กระทิงพวกนี้นะฮะอุตส่าห์เอาหญ้าให้มันกินนะมันยังดุอีกอ่ะเดี๋ยวขอไปป้อนกระทิงขาวแล้วก่อน ฟุบ ขึ้นก่อนเออนี่ สวัสดีเจ้ากระทิงขาวเห็นไหมเห็นไหม ว้าว นี่ฮะนายฮ้อยทมิฬ ว้าวสุดยอดไหม โอ้โห นี่ พิทักษ์กระทิงขาว อี พี หนึ่งนะครับโอเค แม่แม่แม่ เอาก่อนเอาเหยื่อให้มัน เอาอาหารให้มันกินก่อนนี่เห็นไหมเห็นไหม โหสร้างที่พักอย่างดีนะฮะเรากลัวมนุษย์หมาป่าเข้ามากินไม่ใช่อะไรหรอกมนุษย์หมาป่ามันเข้ามาได้นะ เราก็เลยต้องสร้างไว้ที่สูงๆแล้วก็ทำรั้วสูงๆหน่อยนะฮะ อ่ะอิ่มยังอีกชิ้นหนึ่ง นี่หน้าที่ของเราคือหาหญ้าให้มันกินนั่นเองโอ้โหดูสิ <laughs> สิทธิพิเศษฮะสำหรับเจ้ากระทิงขาวตัวเดียวซึ่งเป็นสัตว์ที่หายากมากๆนะ โอเค ว้าว สุดยอดอ่ะ อี พี ที่หนึ่งนะฮะ พี่อุ๊ดก็เล่นมานานแล้วนะ ในส่วนนี้ ก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือเข็มทิศในหลุมศพนะฮะเห็นไหมเข็มทิศนี่มันทำให้เราไม่หลงทางไหมนี่ ไปเดี๋ยวพาไปดูบ้านของเราในฟาร์มของเราเป็นไง ใหญ่ไหมใหญ่ไหม โอ้โหมีสัตว์หลากหลายมากๆเลยดูสินี่ม้าของเราโอ้โห ไป หลบมันก่อนกลัวมันจะขวิดนะฮะโอ้โหดูสิกระทิงเขางงทั้งนั้นเลยไปครับ โอ้โหฟาร์มของเรานี่ไงบ้านต้นไม้ของเราเท่ไหมเท่ไหม นี่ดูสก่อนมีแร่เพียบเลยอันนี้ไปขุดแร่มาได้นะเยอะมากๆแร่ทองแดงอันนี้แร่เหล็กนะฮะอันนี้เป็นถ่านหินโอ้โห ว้าวว้าวนะฮะข้างบนก็มีโอ้โหที่เก็บอาวุธ ต่างๆยุคหินนะเอาขึ้นไป บนหลังคาเอาไว้ส่องดูสัตว์ของเรานี่โอ้เห็นหมดเลยเห็นทิวทัศน์เห็นไหมวิวลงมาก่อนปึ๊บ นี่เป็นไงบ้างโอ้รู้สึกว่าช่วงนี้พี่อู๊ดยอดวิวลดลงนะ <laughs> เลยต้องเปลี่ยนซีรีส์บ้างนะโอเคมา สิ่งที่เราจะทำต่อไปเดี๋ยวเอาแร่มาเผาก่อนเอาเหล็กก่อนละกันนะท่านผู้ชมฮะปึ๊บนี่ เผาเหล็กเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนถ่านหินถ่านหินอยู่ไหน ปึ๊บอ่า เอาถ่านหินออกมาก่อนนี่ แล้วมีแร่เยอะโอ้โหเผาไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคราฟอาวุธ คราฟเครื่องมือกันดีกว่า ตอนนี้เรามีดาบเหล็กแล้วนะดาบเหล็กก็เจอจากหลุมศพอีกเหมือนกันนะท่านผู้ชม อ่าเอาละ แล้วมีธนู โอ้โห ช่วงนี้ต้องหาหญ้าให้มันกินบ่อยเหลือเกินฮะอุ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้วขึ้นไปข้างบนก่อนฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บนี่ เดี๋ยวกลางคืนจะมีพวกหมาป่าพวกหมีอะไรมาล่าวัวของเรานะเราก็ต้องป้องกันให้ดีเนาะ โอเคเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหห้าชิ้นละปุ๊บให้มันเผาต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะท่านผู้ชมอ้าว ขอทำก่อนฮะ ทำหอกก่อน ฟึบปั๊บปั๊บป้าม ว้าวเป็นไงบ้าง ได้หอกแล้ว หอกสองเลยไหม อ้าว เหล็กไม่พอ ฟึบนี่ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม ว้าว มีหอกสองเลยเห็นไหมหอกเหล็ก ดาบเหล็กมีแล้วหอกเหล็กก็มีแล้วนะ โอ้โหเหลือเกราะเหล็ก เกราะเหล็กยังไม่มี อ่า เหลืออะไรเหลืออะไรแกขวาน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  ขวานเหล็กฮะ โอ้ทำให้หมดเลย นี่ เอาอีกคุ้มเหลืออะไรอีกฮะ ขวานแล้วพั่วเหล็กดีไหม พั่วเหล็กเอาไว้ตักดินนี่โอ้โห เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมมืดแล้วนะตอนนี้มืดแล้ว เราต้องออกมาเฝ้า วัวเฝ้ากระทิงของเรานะกลัวว่าหมาป่ามันจะมากินเนาะ ตะเวนให้ดี ข้างนอกมันโอ้หมีเห็นไหมหมีมันเริ่มมาแล้วหมีเริ่มมาแล้วเห็นไหม ไป เฝ้าดูของเราเลย อืม ขึ้นไปดูอึ๊บนี่กระทิงขาวครับเจ้ากระทิงนี้เรามีทางลงไปด้วยเวลาอยู่ใกล้ชิดมันฮะเอาไว้หลบมันด้วยเผื่อว่าโดนมันขวิดอึ๊บจึ๊กจึ๊กจึ๊กขึ้นมาได้นี่ไว้ เพื่อความปลอดภัยนะฮะมี safety ด้วยไหมป้องกันป้องกันโดนกระทิงขวิดนะฮะ โอเคเราจะมาดูนะว่าจะมีอะไรบุกมาฟาร์มของเราหรือเปล่านะ นายฮ้อยทมิฬ EP หนึ่งนะฮะ อย่าลืมติดตามชม อี พี ต่อๆไปด้วยละกันนะ อืม โอ้โห เดี๋ยวก่อน มองดูก่อน มันมีต้นกระบองเพชรด้วยนะฮะป้องกันสัตว์ร้ายได้ แต่มันจะปลูกขึ้นบริเวณทรายเราจะต้องเอามารอบๆฟาร์มเราดีไหมอนาคตนะ ไปครับ ขึ้นไปบ้านก่อน ไปเลยครับ ไปปุ๊บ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 นี่ว้าวเป็นไงเป็นไง เผาได้กี่ก้อนแล้วโอ้โหสิบหกก้อนว้าว สุดยอดเลยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยทำเกราะเหล็กสิครับเรามีขนสัตว์อยู่หนังสัตว์อยู่นี่นะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอทำเสื้อเกราะก่อนท่านผู้ชม อย่างน้อยมีเกราะ เสื้อเกราะก็ยังดี อ่าส่วนกางเกงต้องไปหาหนังหมีใช่ไหม หรือเปล่า ว้าว เอาละ ได้เสื้อมันแล้วทำชุดเกราะเลย นี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหสุดยอดไหม นี่ใส่ต้องถอดออกก่อนนะชั้นนอก แบบนี้ อ่ะสวมมาได้ไม่ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะกางเกง กางเกงอ่ากางเกงต้องเป็นกางเกงแบบ ชุดเกราะเนาะใช่ไหม ต้องเป็นกางเกงใหม่นะกางเกงใหม่แล้วก็มาทำชุดเกราะใช่ปะขอดูแป๊บหนึ่งลืมไปก่อนนะเห็นไหม ทำ ชุดเกราะกางเกงทำไงนะ ดูก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูกางเกงเกราะนะฮะท่านผู้ชม อู้วูวูวู นี่ นี่เห็นไหมกางเกงที่เป็นพวกหนังหมีนะท่านผู้ชม โอเค อ่าเดี๋ยวเราไปล่าหมีก็ได้นะฮะ ล่าหมี โอเค ขึ้นไปก่อนมีอะไรมาล่าสัตว์เราหรือเปล่า เราคือนายฮ้อยทมิฬ อืม น้องๆเคยดูหนังไหมนายฮ้อยทมิฬที่มันเป็นพวกค้าวัวนะฮะค้าควาย <laughs> นี่ไหม เฮ้ยวันนี้ไม่มีสัตว์ร้ายเข้ามานะโชคดีมากเลย ปกติจะมีพวกหมีพวกหมาป่าเข้ามาป้วนเปี้ยนแถวแถวแถวรั้วนะฮะตอนนี้ไม่มีเออโชคดีมากเลย โอเค อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเกิด <laughs> เดินเลยตกเลยนะอ่ะ ขอหลับแป๊บเดียวนะหลับแป๊บเดียว หลับแล้วก็ตื่นมาอุ้ยหิวนี่นะ <laughs> โอ้โห โอ้โห รู้สึกหิวนะ เดี๋ยวตื่นมาไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนาะ ไปล่านกก็ได้นะ แล้วก็ไปล่าหมี เพื่อมาทำ กางเกงเกาะเหล็ก โอ้โห เห็นไหมไหม นี่ เฮ้ย สิ่งที่เราจะลืมทำก็คือ เรามีเหล็กแล้วใช่ไหม เหล็กมีเยอะมาก เราก็จะต้องทำ เขาเรียกอะไรนะ นี่แม่เหล็ก เออ ปกติเวลาเราหลับนะฮะ เข็มทิศจะชี้บริเวณที่เราหลับใช่ไหม แต่ถ้าเรามีเกาะนะ เราไปหลับที่ไหนมันจะชี้บริเวณที่เรามี เอ่อ เรา เรา เรามีแม่เหล็กนะฮะ เข็มทิศจะชี้บริเวณที่มีแม่เหล็ก เฮ้ย ดังนั้นเราก็ไม่หลงทางนะฮะ เผื่อเราไปนอนในป่านะฮะ มันก็จะชี้ตรงที่มีแม่เหล็กแล้วมัน มันก็จะพากลับบ้านได้ถูกต้องนะครับ แบบนี้นี่เอง โอเค ฟึบ อ่า เดี๋ยวขอวางไว้ ตรงจุด อืม นี้แล้วกัน นี่เห็นไหม อืม มันก็จะพามา บริเวณบ้านของเรา ถึงแม้ว่าเราจะหลับที่อื่นนะฮะ มันก็จะไม่ทำให้เรา ไปชี้ตรงบริเวณที่เราหลับนะ มันจะชี้บริเวณที่มี แม่เหล็กอยู่ โอเค ไปหาอะไรกินดีกว่า โอ้โห ความหิว ความหิวเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้เหลือสองขีดเองนะฮะ อื้อหือ เอ้า เจ้าหมา เจ้าหมา เจ้าหมาครับ สวัสดีครับ มา พาไปหน่อย พาไปหาอาหารหน่อย เฮ้ย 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 เออ ไป กระโดดเลยดีกว่าไหม นี่ นี่ ไม่ต้องออกทางประตูละ เสียเวลา เฮ้ย อันดับแรกล่าหมีก่อนเด้ เอาหนังใช่ไหมล่ะ อืม เอาหนังหมีเพื่อจะทำ นี่มา อุ้ย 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 โอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้โห ก่อนนะ เดี๋ยวก่อน โอ้ เจ้าหมามันก็เจ็บนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวขอสู้ตัวต่อตัว หมามันเจ็บฮะ หมามันโดนกัดด้วยฮะ ก่อนนะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวก่อน ตั้งหลักก่อน โอ้โห มันมาแล้ว มาแล้ว หมีเยอะมาก เดี๋ยวขอล่าหมีก่อน เดี๋ยวก่อน มา นี่ นี่ อืม หอก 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 นี่เอาหนังก่อน จะทำกางเกงเกราะเหล็ก เอ้ย โอ้ย เก็บ นี่ ตายสิ ดู ดูก่อนมีอีกไหม อืม เห็นไหม ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค ได้หนัง หนังอะไร อุ้ย หนังเจ็ด พอเลยนะ พอสร้างนะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อน เอาม้า ม้า เจ้าม้าครับไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย อ๋อม้าอยู่โน่น <laughs> ไม่มีนกหวีดเฮ้ย เฮ้ยเราทำนกหวีดได้นะใช่ไหม เราก็ทำนกนกหวีดได้นี่นะ เพราะว่าเรามีเหล็กเยอะนะโอเค มา เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอทำ ธนูมีธนูแล้วนะขอยิงนกก่อน เพราะหิวแล้ว ดูนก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 นกกาหรือนางนวลก็ได้อ่ะ โอ้โห มันไม่นิ่งมันไม่นิ่งไม่เป็นไร เก็บอาวุธก่อนอยู่ไหน ลูกธนูอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะอีกรอบหนึ่ง โอ้ยมันจะบินไปไหนล่ะ เอาเอาเอาสักตัวหนึ่งนะเพราะว่า ถ้าไม่ได้นกเราตายแน่นะฮะ หมูป่าก็ไม่มี อุ้ยนกกระจิบนกกระจอกไม่เอา เอานกกานกนางนวลได้ <laughs> ขี่ม้ายิง ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ เอาเฮ้ยถอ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 ย โอ้ยต้องลงสมั่งเนาะ ดูแล้วนะฮะขี่ม้ายิงไม่มีความแม่นเลยอะอะ ย่อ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  นี่แบบนี้ไง ได้ทั้งขนได้ทั้งเนื้อนกนะฮะ ล่าหมีตัวไหม อ่าของเต็มไว้ อ่าทิ้งไว้ก่อน เอาอะไรทิ้งอีกเอาอะไรทิ้งอีก ฟึบฟึบฟึบ ของดีๆนะเอาดินดินทิ้งอ่ะ อ่าได้ขนนกแล้วโอเค ไอ้สักตัวไหม ไหนๆก็ไหนๆละ ฮะ ไหนๆก็ไหนๆนกอีกสักตัว นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ย่อ นี่ ตัวที่สอง เก็บเลยครับแล้วเรากลับไปบ้านเรา อุ้ยไปทำกางเกงเกราะนะฮะแล้วก็ ไปย่างนกกินด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เลเวลที่สี่นะฮะ โอเคไป กลับบ้านเรา นายฮ้อยทมิฬ อี พี ที่หนึ่งโอ้โห ล่าหมีสักตัวไหมหิวนะหิวนะ ตอนนี้เดี๋ยว โอ้ยอูดขอกระโดดข้ามแล้วกันฮะขี้เกียจเปิดประตูเสียเวลาฮึบนี่ยังไงเป็นไงเป็นไงเท่ไหมกระโดดข้ามเลยข้ามรั้วนะม้ามันกระโดดได้นะ สุดยอดเลย นี่เอาละ ฮ่าขอย่าง โอ้ย เหล็ก เพียบเลยเก็บก่อนเก็บก่อน เอาเอาไม่ย่างเก็บก่อน ปุ๊บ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 อ่า อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ใช้ไม้ย่างก็พอนะย่างนกครับสองตัวเลยอ่ะ อ้าว เราไปทำกางเกงกัน นี่ เห็นไหมไม่ได้แล้วได้กางเกงเอาละเราจะทำกางเกงเกาะนะ อืมปึ๊บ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 นี่ได้แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมถอดเกงเลย สวมเลยนี่ <laughs> โอเค เอาละทำหมวกด้วย หมวกหมวกหมวกทำไงวะ เออได้หมวกแล้ว หมวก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 เกราะใช้สาม อุ้ยเปลืองเปลืองเหล็กมากๆเลยวะ <laughs> ถอดหมวกเก่าทิ้งก่อนปึ๊บ นี่รองเท้าด้วยรองเท้าเกราะเอ้ยหนังหนังหมาป่าหมดหนังหมาป่าหมดนะท่านผู้ชม ว้าว อ่ะกินก่อนนะหนึ่งตัว นี่สองตัวเลยติ่มอิ่มท้องเลยเห็นไหม อือหืออ่ะ เหลือรองเท้ารองเท้าเหล็กนะฮะรองเท้าเหล็กไปล่าหมาป่าสิครับรออะไร ฮึบกระโดด นี่ ไป ธนูไม่น่าจะตายนะดูแล้ว ฟึบ หลอกให้มันเข้าเข้ามาใกล้ อ่ามาแล้วเราก็ฟัน ดีไหม นี่ตายเลยตายเลย อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อน มันกำลังหนี อืม นี่ <laughs> โอ้ยอีกตัวหนึ่งโอ้ยดาบสิครับดาบสิครับนี่โอ้ย <laughs> สบายละได้รองเท้าแล้วนะ เฮ้ยหมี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  หมีหมี หมีไหมเฮ้ย เฮ้ยกูมีชุดเหล็กนะเว้ย <laughs> สู้กับใครไม่สู้มาสู้กูมีชุดเหล็กนะเว้ยไอหมีบ้านี่นี่เห็นไหมบอกแล้วเห็นไหม หาเรื่องใส่ตัว อืม หาเรื่องจะชัดเลยไอหมีตัวนี้ นี่ ได้ทั้ง หมาได้ทั้งหมีเลยอ้าว เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เลเวลเพิ่มด้วยเห็นไหมนี่ได้หนังหมีด้วยหนังหมาด้วย อืมจะมืดอีกแล้วเดี๋ยวขอ กลับไปบ้านก่อน เย้ <laughs> กระโดดก็ได้นะ เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> กระโดดดีวะฮึบขี้เกียจเปิดประตูฮึบ เออ ไป ปึ๊บ ฟึบเอาละ ขอทำ รองเท้า เห็นไหมเห็นไหมรองเท้าครับท่านผู้ชม นี่ อ่ะเฮ้ยของเต็มของเต็ม อ่ะเนื้อเนื้อทิ้งไปก่อน ฟืบ นี่ได้แล้วเห็นไหมรองเท้าเหล็กรองเท้าเหล็กโอ้ยของเต็มอีกแล้ว เอาเก็บไว้บ้างเอาเก็บไว้บ้าง ไป เก็บไว้บ้างฮะอ่า โอเค อะไรที่ไม่ค่อยได้ใช้เก็บไว้ก่อน นะประมาณนี้แล้วกัน ว้าวนะท่านผู้ชมฮะ ถอดแล้วก็ ใส่เหล็กโอ้โหเหล็กทั้งตัว <laughs> จะไปกลัวอะไรมาเนี่ยไม่น่ากลัวนะฮะ โอ้ย ชุดเหล็กทั้งตัวเลยนะท่านผู้ชมสุดยอดไหม อือหือ โอเค ไปครับ เห็นไหมเสียงหมาหอนละหมาหอนละมันจะมาละ มันจะมาล่าวัวเราละ เฝ้าวัวเราเนี่ย อือหือ กระทิงขาวนะฮะกระทิงขาวพิทักษ์กระทิงขาวตอนนี้เป็นสัตว์ที่หายากมาก ดูก่อน เห็นไหมเห็นไหมมันจะมากัดหมาเราเห็นไหม หาเรื่องนี่ นี่ หาเรื่องชัดๆเลยไอ้พวกนี้ มาสู้มา มาเลย เกาะเหล็กไว้เกาะเหล็กไว้ไม่กลัว <laughs> เกาะเหล็กไว้เกาะเหล็กไม่กลัวมาสิแน่จริงมา <laughs> ไม่กลัวนะ ปกติจะกลัวมากเลยนะแต่แต่ตอนนี้ไม่กลัวนะเพราะเราเกาะเหล็กโอเค วิหนาวหนาวหนาว เข้าบ้านดีกว่า เย้ว้าวว้าวว้าว เอ้า สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเรามีแร่ทองแดงอยู่ อ่า ที่เราไปขุดมาได้เยอะแยะเลยนะ เราก็จะมาเผาแร่ทองแดงนะ แล้วเราก็จะทำ เป็นถังน้ำเอาไว้ตักนมกินคราวนี้ เราไม่ต้องกลัวอดแล้วนะ โอเคนะท่านผู้ชม ว้าว ดูสิมันคล้ายๆกับ กล้วย กล้วยแบบกล้วยน้ำว้ากล้วยดิบแล้วที่ผ่าครึ่งอะไรเงี้ย โอเคมา ฟู นี่ ถังน้ำครับถังน้ำ ทำมาจากทองแดง นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะไม่ใช่เหล็กนะถังทองแดงเอาไว้แบบว่าเอาไว้ตักน้ำก็ได้หรือว่าตักนมกินก็ได้นะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ที่สองละกันนะในนายฮ้อยทมิฬเดี๋ยวจะ ตักนมวัวโชยดู <laughs> สำหรับ อี พี นี้ก็ยาวเกินไปแล้วนะโอ้โหแม่ชุดเหล็กทั้งชุดเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ เฮ้ยหลับสิเฮ้ย โอเค อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ด้วย แล้วก็ดูทั้งสองซีรีส์เลย เอาชีวิตรอดในโหมดตุยไม่ได้กับในโหมดนี้นะฮะ บ๊ายบายครับ